ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่องสิน พารวย ทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงอ่าหวยลาวเนาะครับ มาลงหวยลาว ประจำงวดวันที่ สิบ อ่า วันที่เท่าไหร่ สิบสี่ครับประจำงวดวันที่สิบสี่ กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ หลังจากหยุดมา หลายงวดแล้วเนาะครับเนาะสองสามงวดแล้วเพราะว่า บ่มีเวลาครับ ค่าทำงานเนาะครับเนาะอย่างงานค่ำก็บ่มีเวลาได้ลงเนาะครับ มื้อนี้ก็ ก็บ่มีเวลากันครับแต่ว่าก็สิฟ้าวลงแต่เช้า ก่อนจะไปทำงานเนาะครับเนาะ เพื่อว่ามีพี่น้องบางคนเขาอาจจะ ยังรอยังติดตามอยู่เนาะครับ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา ครับ ประจำงวดวันที่สิบสี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เด่นสามตัวครับ สามตัวมาหนึ่งตัว เด่น สอง เก้า สามครับ เด่นสองเก้าสามครับสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวบ่มีเลขเด่นนะครับบ่ได้เฮ็ดเลข อีกสุดหนึ่งมาส้นกันเพราะว่าบ่มีเวลาครับ ก็เด่นสามตัวนี่แหละครับ ก็สิจับคู่เลยเนาะครับเนาะจับคู่เลย อ่า เด่นสิบคู่ครับ สิบสิบคู่ สิบคู่ตรง แล้วก็สิตัดด้วยแต้มที่เราอยู่สามคู่เนาะครับเนาะ ห้าเก้า หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า สองห้า สองหก สามแปด สามเก้า สามห้า สามหก อันนี้เป็นชุดเต็มเป็นโครงสร้างซื่อๆนะครับ เพื่อ ผู้ใดอยาก เอาไปเปรียบเทียบเนาะครับเนาะ เป็นชุดเต็ม เป็นโครงสร้างของการ ลงเลขเนาะครับ เท่ากับบริไปซื้อเบิดนี้เลยครับเป็นตัวอย่างซื่อๆ นะครับเนาะ สำหรับเลขแต้มครับ ห้าหกเจ็ดแปดสองสาม แต้ม ห้า หก เจ็ด แปด สอง สามครับ เด่นแต้มครับ แต้มก็มีตัวเด่นอยู่แล้วครับ เด่นแปด สอง สามครับ สำหรับเลขแต้มเด่นเด่นแต้มมีอยู่สามตัวมีอยู่สามตัวครับมีแปดมีสองมีสาม แต้มร่วม ชุดเต็ม สูตรที่หนึ่งก็จะมีอยู่ ห้าหกเจ็ดแปดสองสามอันนี้ส้นสูตรแล้วจะได้อยู่สอง แปดสองสามครับ สำหรับเลขแต้ม บาดนี้เราก็จะมาจับสูตรเด่นเนาะครับเนาะ สี่คู่ตรงครับ เลขที่จะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับมีอยู่สี่คู่ตรงครับ สี่คู่ตรง บ่ได้จับมาเลข เป็นเลขบนรางเนี่ยครับ เด่น ครับเด่น สองหกครับ สามเก้า สามห้า สองแปดครับ เด่นสี่คู่ตัวนี้ครับ ถ้า เอฟ ซี เนาะครับเนาะ อยากจะลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็เอาสี่คู่นี้ได้ครับสี่คู่นี้ครับ ส่วนเลขทั้งหมดนี้ครับเป็น ตัวอย่างเนาะครับเนาะ เป็นชุดเต็มครับเพราะว่า ไม่มีผลได้จะไปซื้อเบิดอยู่แล้วครับก็ต้องซื้อเอาแต่แต่เฉพาะชุดเด่นเท่านั้นครับ สี่คู่นี้ครับ สี่คู่นี้ เด่นล่าง อ่าสำเนียงได้ครับเด่นบนนะครับเด่นบนกันล่างครับ เด่นบน บน กัน กันล่างครับ มาเป็น อ่ะมาเนี่ยแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอ <coughs> ขออภัยครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสี่ <coughs> อ่า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวเด่นสองเก้าสามครับ อ่าเด่นสองเก้าสามส่วนเลขจับคู่ก็มีห้าเก้าหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าสองห้า สองหกสามแปดสามเก้าสามห้าสามหกครับ สำหรับเลขแต้มก็มีห้าหกเจ็ดแปดสองสามครับ อ่าเด่นแต้มแปดสองสามครับเด่นแต้มแปดสองสาม อ่า สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงสี่คู่ครับสองหกสามเก้าสามห้าสองแปดครับ ส่วนสำหรับ อ่าเลขสองแปดนี่บอ บอติดแต้มนะครับมันติดอีกแต้มหนึ่งครับมันมันติดอีกสูตรหนึ่งครับ แต่ว่า ในสูตรนี้ผมมีศูนย์ครับแต่ว่ามันติดอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่จะมาส้นนี่แหละครับ ก็เลยเอามาเป็นเลขเด่นร่องเนาะครับเนาะ เป็นเด่นร่อง ที่เขาแต้ม ที่มันส้นกันก็มีสอง แต้มแปด แต้มสองแต้มแปดครับ อันนี้ก็มันเขาอีกแต้มหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวร่องเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสองสิน พารวยทุกๆคนจงโชคดีมีเงินใส่หลายๆเนาะครับเนาะสวัสดีครับ